ความน่ารักมาแบบจัดเต็ม เมื่อได้ยินว่า Major เขามีเซ็ต Popcorn แล้วก็แก้วน้ำที่ X กับน้องเนย และจะเริ่มจำหน่ายวันที่ ยี่สิบ กันยา Leeyong ก็ไม่พลาด มา Major แต่เช้าเลย ตอนแรก Leeyong อ่ะจะสั่งในออนไลน์อ่ะแต่เสียดายที่ออนไลน์อ่ะเขาไม่มีจำหน่าย Popcorn super size มีขายแค่หมีเนย bucket set กับแก้วน้ำท็อปเปอร์หมีเนยเซต Leeyong เลยมาที่สาขาเลยดีกว่า อันนี้ Leeyong ก็รอเขาจัดสินค้าให้นะ ตื่นเต้นมาก อันนี้จะเป็น TOPPER CUP SET จะได้เป็นแก้วน้ำท็อปเปอร์พวงกุญแจหมีเนย พร้อมกับน้ำอัดลม หนึ่ง แก้ว และ Popcorn ขนาด หกสิบสี่ ออนซ์ ตัวแก้วมีให้เลือกด้วยกัน สอง สีคือสีฟ้าแล้วก็สีชมพู ลายแต่ละแก้วด้านหน้าและด้านหลังไม่เหมือนกันด้วยนะ ตัวหัวท็อปเปอร์พวงกุญแจเขาเป็นแม่เหล็ก จะให้มาเป็นชิ้นแยกกัน สามารถถอดออกมาได้ เอาไปห้อยกระเป๋าก็ได้นะ น่ารักมาก อันนี้จะเป็น bucket set ภายในเซตก็จะมีหมีเนย bucket Popcorn หกสิบสี่ ออนซ์หนึ่งกล่อง น้ำอัดลม สามสิบสอง ออนซ์หนึ่งแก้ว ด้านหลังของตัวหมีเนย bucket เขาสามารถเปิดออกมาใส่ Popcorn ได้ แต่เสียดายอย่างหนึ่งอ่ะ Leeyong อ่ะเคยซื้อเซตสติชเขามีสายสะพายให้ด้วย จริงๆอ่ะอยากให้รุ่นนี้มีสายสะพายด้วยจัง แต่ bucket หมีเนยอันเนี้ยยอมรับเลยว่าน่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นถัง Popcorn super size ขนาด สามร้อยห้าสิบห้า ออนซ์ จะบอกว่าใหญ่บิ๊กเบิ้มมากเลย คิดว่าทานได้แบบ สี่ถึงแปด คนเลย ลาย bucket ด้านหน้าและด้านหลังก็น่ารักไปคนละแบบ สามารถเลือกรส Popcorn ได้ สาม รสชาติ เซตอื่นๆจะเลือกได้ สอง รสชาตินะ ถ้าซื้อเซตที่มีน้ำที่สาขา สามารถเติมน้ำอัดลมได้ฟรีแบบไม่อั้นเลย แต่เฉพาะวันที่ไปซื้อเท่านั้นนะ มัมมัม daddy น้องเนยรีบไปจัดกันก่อนของจะหมดนะ